สงสัยในประเด็นเรื่องของเลขบัตรประชาชนของพระอลงกตไหมคะอย่างกระทรวงมหาดไทยเองก็
ครับก็ต้องยืนยันนะครับว่ากระทรวงมหาดไทยฮะโดยกรมการปกครองซึ่งมีสำนักบริหารการทะเบียนเนี่ยซึ่งดูทะเบียนเลขบัตรประจำตัวของประชาชนทุกคนนะซึ่งมันซ้ำกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับและกรมการปกครองก็ได้ แจ้งให้ สื่อสื่อรับทราบว่า เลขบัตรประจำตัวของพระอลงกตเนี่ยนะฮะ ภูลเขาก็เคยนามสกุลเดิมเนี่ยภูลมุกนะมีสระอูนะฮะแต่ว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นพลมุกซึ่งไม่มีสระอูซึ่งเป็นคนละคนกันและเลขบัตรก็คนละเลขกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือการยืนยันของทางกรมการปกครองที่ได้รายงานขึ้นมานะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ใช่คนเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ต้องเป็นหลักฐานทางทะเบียนนะครับแต่ว่าคือต่อไปเนี่ยคือที่เขาจะไปทำธุรกรรมอะไรของธนาคารอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องต้องตรวจสอบให้ให้แน่ชัดว่าว่าทำไมมันถึงใช้เลขบัตรของคนนี้นะครับเลขบัตรที่มันตรงกับ พระอลงกตหรือว่าคนที่เสียชีวิตอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เราเราเราก็ได้บอกให้ให้ถ้ากรมการปกครองเนี่ยได้สามารถสร้างความกระจ่างได้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ให้ไปตรวจสอบนะครับ ในในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับก็อาจจะใช้เวลาที่ผมเรียนไว้ในหนังสือแล้วว่าสองสัปดาห์ก็น่าจะได้รู้ผลแต่ยังไงก็ตามก็ต้องยืนยันก่อนนะครับว่าทั้งสองคนนะทั้งทั้งพระอลงกตเนี่ยกับซึ่งซึ่งเกิดปี ศูนย์สามนะฮะส่วนที่คนเสียชีวิตเกิดปีศูนย์ห้าเนี่ยสองห้าศูนย์ห้าเนี่ยเป็นคนละคนกันและเลขบัตรก็คนละเลขกันนะครับ
อย่างตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยสาม ที่ทางพระอลงกต เกิดนะคะจนจะถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยไม่มีข้อมูลปรากฏในทะเบียนราษฎร์เลย แต่ที่ผ่านมามีการใช้เลขบัตรประชาชนไปไปทำธุรกรรมต่างๆ อาจจะไปออกหนังสือราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีความผิดอะไรไหมคะ
ก็เป็นเลขที่ เลขเก่าของท่านนะฮะที่ที่ท่านให้ทำตอนตอนเป็นมีบัตรประชาชนก็เป็นเลขเลขเดิมของท่านซึ่งก็ก็เดี๋ยวเราก็ให้ให้ทางเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบว่าถ้ามันมันผิดพลาดไม่ถูกต้องมันก็ต้องดำเนินการตามข้อมูลทาง กฎหมาย
เห็นมีการใช้เลขบัตรประชาชนที่เป็นของคุณอลงกตพลพลมุกอะค่ะ ที่ไม่มีสระอู
อืม
ก่อนก่อนหน้านั้นนะคะตรงนี้ต้องต้องต้องตรวจสอบ
ใคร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 
ใช้ในใบเห็นวันนี้ค่ะมีมีการออกมาเปิดเผยว่าในในส่วนของเลขพร้อมเพย์อะไรต่างๆเนี่ยไปใช้เลขบัตรประชาชนของของทางคนที่ตายไปแล้วตรงนี้
ใครไปใช้เอ่ย
ทางกองทุนของวัดพระบาท
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบตรวจสอบทางกองทุนว่าทำไมถึงถึงไปใช้ของเลขของคนตายเพราะว่าเลขของท่านพระอลงกตเนี่ยมันคนละเลขกันอันนี้ก็ต้องตรวจสอบคนที่เขาเขาไปใช้อันนี้บางทีมันต้องต้องดูให้ละเอียดเพราะว่าเราก็ยืนยันว่ามันคนละเลขกันกับทั้งพระอลงกตกับคนตายเราก็ไม่แน่ใจว่าคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้มันเขาดำเนินการอย่างไรอันนี้คือการต้องเราตรวจสอบครับ ครับ
อย่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอะไรอย่างนี้ได้มีการมาขอข้อมูลกับกระทรวงมหาดไทย
อ่าคือกรมการปกครองก็ก็เป็นเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบนะฮะก็ก็น่าจะดำเนินการในเรื่องนี้อยู่ฮะเดี๋ยวเขาพอดำเนินการในในมีความคืบหน้าไงเขาก็ต้องรายงานที่กระทรวงอยู่แล้วนะครับ ครับ นะครับ
ท่านท่านปลัดได้รับรายงานเรื่องสแกน ม่านตาแล้วเหมือนเข้าไปในแอป แล้วมีการแลกเหรียญอะไรเงี้ยทางกระทรวงมหาดไทยมีได้รับรายงาน
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ทราบเรื่องนี้
เหมือนเห็นทางคุณนิพิษอะค่ะ จาก พัทลุงเขาแจ้งว่าที่พัทลุงมีการมีกรณีนี้เกิดขึ้น
เออ
แล้วก็ทางผู้ว่าพัทลุงได้มีการระงับไปแล้ว แต่ว่าอีกจังหวัดหนึ่งที่สำคัญก็คือจังหวัดสุราษฎร์ยังมีอยู่อะค่ะ
ครับถ้าถ้าถ้ามันมันไม่ถูกต้องหรือว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็จะได้แจ้งให้ให้ทางกรมการปกครองเนี่ยได้ได้ดำเนินการให้ให้ถูกต้องทั้งทั้งประเทศนะครับอันนี้ก็ก็ถ้าเป็นข้อมูลที่ที่ที่จากพี่น้องประชาชนหรือจากผู้ที่เอ่อได้ได้พบเห็นในสิ่งไม่ถูกต้องเนี่ยกระทรวงมหาดไทยก็จะต้องให้ทุกจังหวัดเนี่ยดำเนินการให้ถูกต้อง
อย่าง
ต่อไป
อย่างในกรณีนี้ที่จังหวัดสุราษฎร์ที่เห็นว่ามีจริงๆอะค่ะท่านเอ่อทางท่านเองจะต้องมีการตรวจสอบไปทางจังหวัดสุราษฎร์ธานี
แน่นอนฮะเราก็ต้องให้ให้ทุกจังหวัดถ้าเกิดมีอะไรที่พี่น้องประชาชนเนี่ยร้องเรียนมาแล้วมันเกิดสิ่งที่ไม่ถูกต้องมาเราก็ต้องตรวจสอบว่าไอ้การไม่ถูกต้องเนี่ยมันเกิดจากตรงไหนนะครับมันเกิดจากเจ้าหน้าที่ของรัฐมันเกิดจาก บุคคลใดเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเราก็ต้องดำเนินการตามตามระเบียบที่เรามีไว้นะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลครับคือดีดีแล้วครับที่พี่น้องประชาชนหรือใครก็ตามเนี่ยคุณนิพิษเนี่ยได้ได้ถ้าเกิดมันมีข้อสงสัยเรื่องอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องที่มันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ ถูกต้องหรือชัดเจนเนี่ยก็ให้แจ้งมาทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยที่ ผู้รับผิดชอบเนี่ยก็ดำเนินการให้มันให้มันโปร่งใสแล้วก็ทำให้ ทั้งทั่วประเทศเนี่ยไม่เกิดสิ่งที่มันผิดพลาดนี้เกิดขึ้น ครับ ครับ นะโอเค